สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา เลขเด่นนะคะ เลขเด่นจากหนังสือฝันเป็นจริงนะคะ ฝันเป็นจริงมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ งวดนี้ก็คืองวดวันที่ 16 นะคะ 16 พฤศจิกายน 2566 เรามาดูเลขเด่นกันนะคะ เลขหน้าปกของหนังสือฝันเป็นจริง ก็คือเด่น 8 แล้วก็เด่น 5 นะคะ เด่น 8 แล้วก็เด่น 5 มีตัวอะไรบ้างนะคะ เด่น 8 กับเด่น 5 ก็มี 81 82 นะคะ 81 82 85 87 51 52 54 แล้วก็ 57 นี่คือเลขเด่นฝันเป็นจริงนะคะ เลขหน้าปก หนังสือฝันเป็นจริงนี่นะคะก็คือส่วนมากเลขเด่นเลขหน้าปกนี้มักจะเข้านะคะ มักจะเข้า แต่ว่าถ้าจะให้แอดชอบไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอดจะเอาตัวนี้ไปซื้อนะคะนี่3ตัวนี้นะคะ ไปซื้อ เพชรบุรพาให้มา8กับ5เช่นกันกับเลขหน้าปกนะคะ ก็มี 82 84 87 นะคะ อันนี้เด่น8กับ5นะคะ อันนี้เด่น9กับ5อันนี้เด่น5กับ7อันนี้เด่น5กับ7นะคะ เอาตัวเด่นมาพิจารณาดู ตัวที่ประกอบนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าเนาะ แต่ว่าเราเอาตัวเด่นนี้มาพิจารณา สรุปแล้วหน้านี้เด่น5มากที่สุด จะเป็น5อะไรหรือจะเป็น52นะคะ5นี้จะอยู่หลัก10เหมือนข่าวที่แล้วเนาะ ถ้าใครชอบ8ชอบ5จะอยู่หลัก10นะคะ ถ้าชอบ2 2จะอยู่หลักหน่วยนี่ สำหรับหน้านี้นะคะ เลขเด่นฝันเป็นจริงนะคะ ฝันเป็นจริง เด่น7เด่น2เด่น4 5 1 4 เจาะใจลุงหวังให้มา5เด่น5หวยล็อกให้มา74นะคะ นี่คือฝันเป็นจริง งวดก่อนนะคะตรงนี้เข้านะคะ ถ้าเราจะจับหลักนะคะ จับหลักของ ฝันเป็นจริงนะ หน้านี้จะเด่น0นะคะเด่น0นี่เขาบอกว่า สรุปจากสูตร เม็ดเดียว0ก็ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้านี้นะคะ หนังสือฝันเป็นจริง ส่วนมากจะ เด่น เอคิดว่าส่วนมากจะเด่น5นะคะเลขหน้าปกก็เด่น5เด่น5แต่ว่า อาจารย์นี้เด่น7นะคะ ทอพุทธเท่าอังคาร มา2อยู่นะคะแต่ว่าเด่น7ทอพุทธเท่าอังคารมา2แต่ว่าเด่น7ก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ หนังสือ ฝันเป็นจริงนี้นะคะ เราก็ยึดแต่ละ อาจารย์นะ แล้วก็เอามา ใส่เอาตัวเด่นนะคะ เอาตัวเด่นมาแล้วก็ เอามา จับคู่กัน ตัวเด่นหน้านี้จะมา7แล้วก็มา5มา8นะคะ เลขยิ้มแฉ่งมา58ตรงกับเลขหน้าปกนะคะ แต่ว่า7กับ2ก็มาแรงเนาะ สังเกตดู2จะมา หลักหน่วยนะคะ อาจารย์เฮงดี ให้เลขเด่นมา2กับ7ยิ้มแฉ่งบนให้มา5กับ8ส่วนล่างวิ่ง7กับ9เรามาดูหน้าต่อไปนะคะเลขดาวเขาก็ให้มา1นี่เป็นหวยรายวันของฝันเป็นจริงเนาะฝันเป็นจริงนี่ตัวเลขเยอะ ตัวเลขเยอะนะคะฝันเป็นจริง แต่ว่าเลขเด่นเขาจะ มาน้อยอย่างหน้านี้ก็มา5นะคะอาจารย์เอียด ห้วยยอดมา1กับ4อาจารย์วีรชนมา2 5 8หน้านี้ก็เด่น5อาจารย์เรืองชัยนี่ เด่น2 5 9นะคะ อาจารย์นาตยา เด่น8นะคะเด่น8ถ้าเด่น8ก็มี82 87 88 89อาจารย์เพียงใจให้มา925นะคะ จากเพชร ล่างเด่น7นะคะบนเด่น3ทิศอ่ำให้มา5นะคะ สอยอดนักคิดมา3 2 8 4อันนี้8 5ตรงกับเลขหน้าปกนะคะ แต่ว่าเลขล่างดึง7มา เลขล่างนี้หรือจะเป็น79หรือจะเป็น19เนาะหรือจะเป็น17ถ้า7มานี้7จะตรงกับเลข ธงชัยนะคะ ทิศจันทร์ก็เข้าบ่อยนะคะ ทิศจันทร์ตัวเด่นโดยเฉพาะตัวเด่น เด่น5นะคะ ล่างเด่น4ทิศจันทร์ ประธานใหญ่บอกเลข เด่น1ใต้เด่น3นะคะ แอดชอบเลขเด่น1บนชอบ81 91 71นะคะส่วนล่างนี้ ไม่รู้ว่าจะฟันธงเลขอะไรเนาะ อันนี้ก็ตรงกับเลขหน้าปกนะคะอาจารย์พลอยไหม58ล่าง74ฟ้าใหม่ใจบุญ ไม่เข้าแล้วนะแต่ว่าน่าเอาไปเสี่ยงนะคะนี่ ดับ1เข้ามา3งวดซ้อนแล้วก็มาผ่านงวดนี้งวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ไม่รู้ว่าจะผ่านไหม ฟ้าใหม่ใจบุญ ก็มีแค่3ตัว257สุภโชค257จ่าเขากรวด มา168นะคะ คนเมืองไม้ ขม เด่น101 01นี่ก็ไม่แน่เนาะ แต่ว่าชอบ1อยู่แล้ว เอาพวกนี้ไป จับคู่กันนะคะนี่ อาจารย์พัชรเพชรเด่น5กับ2ขุนหารเด่น7กับ5 7กับ5นี้ เป็นเลขเด่นของ ทองมหาชนนะคะทองมหาชน7กับ5เป็นเลขเด่นของทองมหาชน เดี๋ยวนะจะเอาให้ดู5กับ7แต่ว่า1เป็นเลขเด่นของ7เซียนนะคะ นี่เรามาดู ถ้า7กับ5นี่ของอาจารย์ขุนหารเนี่ย เป็นเลขเด่นของทองมหาชน นี่ค่ะ หรือ7จะกลายเป็น1เนาะ เลขดาวมา2นะคะ เลขดาวมา2ก็หลายสำนักนะคะมา7กับ5เจาะใจลุงหวังมา5ดาบสวัยมา7จ่าวีเอาไปพิจารณานะคะเลขของเขานี่จะติดอยู่ ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ หรือเป็น87หรือจะกลายเป็น81มาดูเลขฝันเป็นจริง สรุปแล้วเด่น5นะคะเด่น5อาจารย์ศรีสุดา417อาจารย์สันติชัยเด่น4เด่น5ฝันเป็นจริงเด่น5นะคะ เด่น5รอง2แล้วก็ลุย5สรุปแล้วเลข58นี้จะตรงกับเลขหน้าปกนะคะของอาจารย์ ท่านชอบหรือไม่คะหน้านี้ ระวังเบิ้ล8855ตัวเลขจะเยอะนะคะแต่ว่าเราก็จับตัวเด่นมา สำหรับหนังสือฝันเป็นจริงนะคะ บางสำนักนี้ก็จะเข้า3ตัวตรงก็มีนะคะ อย่างงวดที่แล้วก็เข้า3ตัวตรง นี่ค่ะ ฝันเป็นจริงนะคะสรุปแล้วเด่น 5เด่น7นะคะเด่น5เด่น7แต่ว่าเลขหน้าปกเด่น8ถ้าเลขล่างนี้อาจจะเป็น7181นะคะนี่ จานแว่นทิพย์ให้มาอย่างนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป สำหรับหนังสือฝันเป็นจริงนี้ถึงแม้ว่า ตัวเลขจะเยอะ แต่ว่า ตัวเด่นมักจะเข้านะคะ ตัวเด่นมักจะเข้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ตัวเด่นมักจะเข้านะคะ ท่านชอบหรือไม่เลขหน้าปก กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ